สวัสดีค่ะทุกคน ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวอิงจะมาอัปเดตเกมแนวผจญภัยที่น่าติดตามกันบ้างนะ ในปีนี้ต้องบอกเลยนะคะว่ามีเกมน่าเล่นอยู่ไม่น้อยเลย ซึ่งคลิปนี้เดี๋ยวอิงจะหยิบมาแนะนำกัน ห้า เกมก่อนเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ไปลองติดตามกัน ส่วนจะมีเกมอะไรกันบ้างนั้นต้องไปดูกันเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณชอบอย่าลืมมากดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ มาเริ่มดูเกมที่หนึ่งกันเลยค่ะ กับเกมผจญภัยในธีมไซไฟ ผลงานจากผู้สร้างเกม This War of Mine และ Frostpunk อันเลื่องชื่อกับเกมที่มีชื่อว่า The Alters โดยเกมนี้จะพาผู้เล่นมาอาศัยร่วมชายคาเดียวกันกับตัวเองจากต่างจักรวาลมัลติเวิร์สที่มีรูปลักษณ์พฤติกรรมที่แตกต่างกัน และความบันเทิงก็ได้เกิดขึ้นกับชายหนุ่มที่มีชื่อว่าแจนดอสกี้ คนงานธรรมดาที่ดันประสบอุบัติเหตุยานอวกาศตกไปยังดาวเคราะห์แห่งหนึ่ง ในระหว่างความเป็นและความตายนั้น เขาได้ตัดสินใจใช้เทคโนโลยีลึกลับที่สามารถเรียกตัวเองจากต่างมิติออกมาช่วยชีวิตเขาได้ โดยที่ไม่ได้นึกถึงผลเสียอันร้ายแรงที่จะตามมารังควานเขาซึ่งในเกมนี้ก็ทำออกมาในเชิงเนื้อหาจิตวิทยา อาศัยการสืบสวน หาเบาะแส และใช้การตัดสินใจเพื่อดำเนินเรื่องราวกันแบบสุ่ม ที่ท้าทายกับทางผู้เล่นเนี่ยได้มาเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ที่แตกต่างกันค่ะ แถมเกมนี้เนี่ยเรายังจะได้พบกับโมเมนต์ที่เป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของตัวละครเอกนั่นเอง นับว่าเป็นเกมที่ออกแบบคอนเซปต์เกมเนี่ยได้ดูแปลกแหวกแนวดีนะคะ ส่วนตัวเกมคาดว่าจะมีแพลนวางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบสาม บนเครื่องเล่น PC สามารถติดตามได้ใน Steam กันก่อนเลยนะ มาดูเกมที่สองกับเกมที่มีชื่อว่า The Wolf Among Us สอง ที่ได้กลับมาทำภาคต่อกับเกมแนวผจญภัยผสมสืบสวนเหนือธรรมชาติ และในรอบนี้เนี่ยเขาก็กลับมาเริ่มพัฒนากันตั้งแต่เริ่มต้นด้วย Unreal Engine สี่ พร้อมทำตัวเกมออกมาได้อย่างเต็มรูปแบบเลยค่ะ โดยเกมภาคนี้จะมีการเล่าเรื่องราวหลังจากภาคแรกราว หก เดือน เรายังคงรับบทเป็นบิ๊กบี้ในอำเภอของเมืองเฟเบอร์ทาวน์ สถานที่ซึ่งเป็นโลกของเหล่าตัวละครจากนิทานโบราณ และพวกเขานั้นก็มีชีวิตอยู่ในเมืองแห่งนี้ที่ถูกรายล้อมไปด้วยอำนาจมืด ยาเสพติด มีการค้าประเวณี และแหล่งอบายมุขสิ่งผิดกฎหมาย งานนี้เนี่ยเราก็ต้องมาพบเจอกับตัวละครใหม่ และก็ยังมีตัวละครสโนไวท์ที่จะเข้ามามีบทบาทและทำให้เรื่องราวของเกมนี้ดูเข้มข้นมากขึ้น หลังจากที่พวกเขาได้ช่วยจัดการองค์กรชั่วร้ายไปนั่นเองค่ะ ส่วนในเกมนี้ยังไม่มีแผนวางจำหน่ายที่แน่ชัดแต่อย่างใดนะคะ แต่คาดว่าตัวเกมนี้จะมาในปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งมีการกำหนดลงให้กับเครื่องเล่น PC PlayStation ห้า PlayStation สี่ Xbox Series X Xbox Series S Xbox One และก็ยังมีบนเครื่องเล่น Nintendo Switch อีกด้วยค่ะ อาจจะต้องมีการรอติดตามข่าวคราวกันต่อไปนะคะ ถัดมาดูในเกมที่สาม จะพาไปดำดิ่งสู่โลกที่เต็มไปด้วยปริศนาของตำนานคาทูรู กับนักสืบชื่อดังจากวรรณกรรมบรรลือโลก ภายในเกมที่มีชื่อว่า Sherlock Holmes The Awakened นับว่าเป็นเกมแนวสืบสวนไขปริศนาที่พร้อมมาเขย่าขวัญกับตำนานชื่อดังและลัทธิสุดประหลาดของ เอช พี Lovecraft ที่ได้หยิบนำเอาเกมเวอร์ชันปี สองพันเก้า มายกเครื่องกันใหม่ อัปเกรดภาพกราฟิก ทำ gameplay ให้ดูเข้ากับยุคสมัยมากขึ้น โดยทางผู้เล่นเองเนี่ยก็จะมารับบทเป็น Sherlock Holmes ที่ดันเข้ามาพัวพันกับปริศนาของตำนานคาทูลูอันน่าสะพรึงกลัว และต้องเดินหน้าสืบสวนหาเบาะแสเพื่อไขปริศนาเรื่องราวลึกลับ เหล่าคดีความต่างๆ การหายตัวไปของผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ แถมยังมีเหล่าลัทธิมืดบูชาเทพเจ้า ที่เราต้องค่อยๆแงะแกะแผนอันชั่วร้ายของพวกเขา และยับยั้งไม่ให้พวกเขาเนี่ยทำสำเร็จนั่นเองค่ะ งานนี้เราต้องมาเผชิญหน้ากับความกลัว และก็การผจญภัยของนักสืบหนุ่มเพื่อไขปริศนากันให้กระจ่างขึ้นส่วนตัวเกมนี้เนี่ยเขาก็มีแผนวางจำหน่ายในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบสาม และยังมีแผนลงให้กับเครื่องเล่น พี ซี อีกด้วยค่ะ ในเกมที่ สี่ นี้นะคะ ขอแนะนำกับเกมสยองขวัญในสไตล์ไซไฟมุมมองบุคคลที่ หนึ่ง ที่จะพาผู้เล่นไปตะลุยดวงดาวสุดลึกลับเต็มไปด้วยอันตรายกับเกมที่มีชื่อว่า The Invincible ถือว่าเป็นผลงานเกมจากอดีตผู้อำนวยการสร้างของ ซี ดี Projekt Red ที่คราวนี้เนี่ยเขาก็ได้มีการปล่อยเกมผจญภัยกับการเดินทางของนักวิทยาศาสตร์ ที่ต้องเดินทางไปยังดวงดาวสุดอันตรายที่เรียกว่ารีจิสามเพื่อทำภารกิจลับตามหาลูกเรือที่หายตัวไป และเขาก็ต้องมาเอาชีวิตรอดบนดวงดาวที่ไร้ผู้อาศัย เผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆจากดวงดาวที่ไม่เคยมีใครออกสำรวจภายในเกมนี้ก็มีเหล่าอุปกรณ์เทคโนโลยีบนเรือสำรวจมากมาย มาให้กับทางผู้เล่นได้นำไปใช้ในการเดินทางเพื่อตามหาลูกเรือที่หายตัวไปให้สำเร็จ พร้อมเปิดเผยเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนดาวเคราะห์ดวงนี้ ส่วนตัวเกมนี้ก็มีภาพกราฟิกที่ดูสวยงามเลยค่ะ แล้วก็คาดว่าในอนาคตเนี่ยจะมีการอัปเดตระบบอื่นๆ เข้ามาให้เกมดูน่าสนใจมากขึ้นสำหรับเกมนี้เขาก็มีแพลนวางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบสาม บนเครื่องเล่น พี ซี PlayStation ห้า Xbox Series X และก็ Xbox Series S ใครที่สนใจเนี่ยก็ต้องมาติดตามกันต่อนะคะว่าจะมาเมื่อไหร่นะ สำหรับเกมสุดท้ายนี้นะคะ ขอเสิร์ฟเกมผจญภัยผสมแอคชั่นในสไตล์โลกดิสโทเปีย ที่มีสีสันฉูดฉาดกับอารมณ์ในโลกที่กำลังสิ้นหวัง กับเกมที่มีชื่อว่า Dustborn นับว่าเป็นเกมผจญภัยในมุมมองบุคคลที่ สาม ที่มีการดำเนินเรื่องราวด้วยการใช้วาจาสิทธิ์เป็นอาวุธ โดยทางผู้เล่นจะมาเป็นแพ็คอดีตนักโทษที่มีพลังเหนือมนุษย์จากข่าวสารอันบิดเบือนภายในโลกแห่งนี้ และเขาต้องมารวบรวมสมัครพรรคพวกต่าง skill เดินทางไปส่งของข้ามอเมริกา พบเจอกับบุคคลต่างๆ และการไล่ล่าของเจ้าหน้าที่ภาครัฐที่จะเข้ามาขัดขวางภารกิจ ซึ่งทางผู้เล่นนั้นก็ต้องใช้การพูดคุยสนทนาร่วมวง เพื่อสร้างความสัมพันธ์ต่อกรองกับเหล่าพรรคพวก พร้อมใช้การเจรจาเพื่อควบคุมพวกเขาลดความขัดแย้ง บริหารทีมให้ผ่านอุปสรรคที่เข้ามาไปให้ได้ โดยเกมนี้ก็จะอาศัยการตัดสินใจที่มีความยืดหยุ่นทางอารมณ์ และบทสนทนาต่างๆ เพื่อให้ทางผู้เล่นสามารถคุมเกมตลอดการเดินทางได้นั่นเองค่ะ ส่วนเกมนี้เขาก็มีแผนวางขายในปี สองพันยี่สิบสาม นะ แต่ว่าอาจจะยังไม่มีวันกำหนดที่แน่ชัด แต่ว่าตัวเกมนี้จะมีการลงให้กับเครื่องเล่น พี ซี PlayStation ห้า Xbox Series X และก็ Xbox Series S นั่นเองค่ะ สำหรับในคลิปนี้เนี่ยทางอิงก็ได้มาแนะนำครบทั้ง ห้า เกมแล้วนะคะ มีเกมไหนที่น่าติดตามกันบ้าง คอมเมนต์กันมาบอกหน่อยค่ะ หากว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ชอบในคลิปแนะนำเกมแบบนี้ กดไลค์กดแชร์กันเข้ามากดติดตามช่องของอิงกันไว้ได้เลยนะ จะได้มาอัปเดตเกมสนุกกัน วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ